อันนี้ ขอบคุณค่ะตรงนี้ ขอบคุณหน่อยเก่งมากเลยแม่หอมหน่อยแม่หอมหน่อย หอมหน่อยอืมหนูจะนอนเหรออ่ะนอนนอนเอเอนอนแล้วเอเอ เอ เอ นอนแล้ว ทองหล่อจะนอนทองหล่อชอบนอนเป นอนลูก เย็นไหมชอบไหมหล่อชอบไหม นอนเลยนะ มาไม่หอมหน่อย อืมอ่ะเอเออ่ะปิดหัวปิด ปิดปิดปิด <laughs> เหลือแต่หัว เหลือแต่คออ้าวตัวหายไปไหน <laughs> อ้าวตัวหาย
<laughs> ตัวหายไปไหนวะ ตัวหาย
ตัวหาย
เห็นแต่หัวเว้ย
เห็นแต่หัว
<laughs> เฮ้ย
ตัวไปไหน
เห็นแต่หัวตัวไปไหนเนี่ยขำโอ้เอามามาเห็นแต่หัวน่ารักเชียว
จะเอ เห็นแต่หัว
<laughs>
<laughs>
เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัว
ไหนเห็นแต่หัว อ่ะเฮ้ย
เห็นแต่หัว
ว่าทางชอบแล้วเนี่ยไม่นิ่นไม่อะไรเลยเนี่ยลมมันเย็น ลมมันเย็นใช่ไหม เอ้ย
นอนแล้วนอนแล้ว
โอ้ยนอนเลยนอนสบายเลยลูก นอนเลย นอนเลยนอน นอนเลยลมเย็นอย่างเงี้ย
ชอบไหมเอเอ เอเอ เอเอ เอาไม่ยุ่งไม่ยุ่งนอนไปเลยไม่ยุ่งเอาปล่อยไม่ทำ